สวัสดีครับ มาอยู่กับผมคนชื่อบอสนะครับ วันนี้มาโปรโมทเซิร์ฟ MCI นะครับ มาโปรโมทเซิร์ฟ MCI นะครับเย่ อันนี้มาโปรโมทเซิร์ฟนะครับ ส่วนนี้ก็คือเจ้าของเซิร์ฟนะครับ ชื่อว่าไอนะครับ ส่วนนี้ก็ชื่อว่าไอนายไอนายนะครับเพื่อนผมเอง ส่วนนี้ก็ ไอโอมนะครับ คือที่จริงเคยเป็น OP ครับ แต่ว่าเขาถูกปลดในข้อหาแกล้งคนเนื้อครับเนี่ย <laughs> วันนี้จะไปรับชมนะ อันนี้ก็คือที่วาร์ปนะครับ ที่วาร์ปไปโซนต่างๆโซนต่างๆ แล้วตรงนี้คือที่กด EXP นะครับ EXP นี่คือตาราง donate นะครับสำหรับคนที่จะเติมนะครับโอ้โหมี OP นะครับ OP เติม 2,000 นะครับ1,000ก็มีแอดมินนะครับ staff police นะครับ VIP อันนี้สำหรับคุกสำหรับคนเกรียนนะ คนเกรียนก็ดีนะครับ ดูคุกอ่ะเขาสวยงามเลยอุ้ยอุ้ยไอ้นาย เล่นอีกแล้วเหรอ ครับส่วนนี้ก็คือที่ไอ้ตรงนี้อะไรวะเนี่ย ตรงนี้ผมวันนี้ผมไม่รู้นะครับนี่คืออะไร โอเคครับห้องเติมเงิน ส่วนนี้ก็คือที่แจกของครับเซิร์ฟเราแจกของ เหล็กนะครับ คือว่าถ้าแจกของเพชรมันจะ ไม่ดีครับ เพราะว่า มันยังไม่ค่อยขุดหาแร่พอดีผมชอบขุดหาแร่นะครับ ผมเลยเอาบล็อกนี้ไปนะครับ นี่ก็คือที่ทิ้งขยะนะครับ นี่ ไม้ต่างๆ หรือพวกนี้นะครับ อันนี้คือหัวนะครับ ไออันนี้ถ้าใครอยากได้หัวก็บอกนะครับ เดี๋ยวผมทำให้อะ ทำไมไอถ้าใครอยากได้หัวอะไรก็บอกมาเลยครับเดี๋ยวทำให้ ส่วนนี้ก็คือหัวแอดมินนะครับนี่แอดมินเนี่ยแอดมินแอดมินแอดมินนะครับหัวแอดมิน ส่วนนี้สำหรับฆ่าสัตว์ ฆ่าสัตว์ฆ่าสัตว์นะครับ ส่วนนี้ shop นะครับ คือ ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ shop อะ shop พอดี shop ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ shop อะครับ ส่วนนี้ก็คือที่ warp ขอ พอดีผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมครับ ผมลืมอะไรบางอย่าง เดี๋ยวผมให้ IP ไว้ใต้ description นะครับโอเคครับ สวัสดีครับ นั่นแหละครับ สวัสดีครับ bye bye